ครับผมสวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่คอยติดตามรับชมมาตลอดนะครับเราซ่อมไปด้วยกันเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ทุกคลิปนะครับที่ผ่านมาคือ อธิบายผิดอธิบายถูกก็คือ นะครับ เราต้องช่วยกันครับ เรียนรู้ไปด้วยกันซ่อมไปด้วยกันโอเค นี่ครับ วันนี้ เครื่องซักผ้าซัมซุงนะครับ13 กิโลนะครับ Wobble Digital Inverter นะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่า มันไม่ซัก นะครับ สักพักหมุนแล้วก็ดับ ดับนี่คือหยุดนะครับ แต่ผมมาเช็คดูแล้วมันคนละอาการนะครับเดี๋ยวต้องเปิดเครื่องดูนะครับเสียบปลั๊กก่อนนะครับ นี่ครับเสียบปลั๊กนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ต่อน้ำเข้านะครับ ไม่ได้ต่อน้ำเข้านะครับ เปิดเครื่องนะครับ power นะครับ มันจะมืดไปหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้เลิกงานมาค่ำๆก็เลือกปั่นอย่างเดียวนะครับลองปั่นดูว่าสปิน เลือกสัก1ก็ได้ครับ1ก็คือ10นะครับ10นาที กดสตาร์ท นะครับ เขาจะขึ้นเป็นเลข10เลยนะครับ ในสถานะเลข10นั่นก็คืออยู่ระหว่างการเดินน้ำ2นาทีนะครับ ให้เครื่องลดมาเหลือ8นาทีครับเครื่องถึงจะปั่นนะครับ เครื่องซักผ้าอัตโนมัติจะทำงานแบบนี้นะครับทุกท่านนะครับเราต้องศึกษาก่อน ศึกษาก่อนว่าเครื่องซักผ้าเครื่องนั้นนะ ครับ ไม่ใช่ว่ากดแล้วปุ๊บมันจะปั่นนะครับมันไม่ใช่เหมือนเครื่องซักผ้ารุ่นเก่าๆนะครับ เทคโนโลยีนะครับพัฒนานะฮะ นะครับตอนนี้ยังอยู่เลข10อยู่นะครับ ก็ดีใจครับทุกท่านที่เข้ามา ติดตามรับชมนะครับ ถูกบ้างผิดบ้างก็ คอมเมนต์ครับนำเสนอกันมานะครับช่วยกันนะครับ เราเพื่อนช่างด้วยกันนะครับ เพื่อนช่างด้วยกันช่วยกันนะครับ มันจะมืดๆหน่อยนะครับ นะ มืดมืดจริงนะครับเนี่ยมืดจริงเพราะว่า เวลาผมมันไม่ค่อยมีครับทำแต่งาน นะ ถังซักก็จะหมุน ได้ยินเสียงอุปกรณ์ข้างล่างทำงานนะครับต๊อกเต็กต๊อกเต็ก ต้องรอดูก่อนนะครับ รอให้ลดเหลือ8นาทีนะครับ8นาที นะครับ เดี๋ยวผมหยุดกล้องนะครับเนาะอาจจะนานนะครับเนาะ ครับลดลงมา8แล้วนะฮะ ลดลงมา8มันจะหมุนไหมหมุนไหม กำลังจะหมุนนะครับมองเห็นไหมฮะ มันมืดนะฮะ มืด ตอนนี้ถังซักหยุดแล้วครับมันก็จะเด้งมาที่เลข10 นาทีเหมือนเดิมนะฮะ เพราะฉะนั้นเราต้องแก้ไขนะครับว่ามันผิดพลาดตรงไหนนะครับเพราะว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ครับ มันจะมีข้อเสียข้อบกพร่องมันอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าใครจะ เก่งไปทุกด้านนะครับเราต้องช่วยกันนะครับแก้ไขปัญหานะครับ ครับอันนี้ก็คือช่วยกันแชร์นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะแก้ไขนะเด้งกลับมา10นะครับมันไม่หมุนนะครับ ผมต้องเช็คว่า อุปกรณ์ตัวนี้บอร์ดตัวนี้มันไม่เสียนะฮะ ตราบใดที่เรากดแล้วฟังก์ชันยังทำงานตามคำสั่งของเราเนี่ยมันไม่เสียนะฮะ stop นะฮะมันหยุดนะฮะมันหยุด เรากด stop ปิด นะมัน off แล้วฮะ ถ้าเราเปิด กดซักอัตโนมัติ แล้วกดสตาร์ทนะครับ เนี่ยมันก็ทำงานตามคำสั่งที่เรากด ถ้า ลักษณะนี้อาการนี้ บอร์ดตัวนี้ไม่เสียนะครับ บอร์ดตัวนี้ดีนะฮะ อย่าไปหลงทางนะครับ ให้แก้ไขอุปกรณ์ ทั่วรอบด้านข้างครับทั่วไปนะครับ นะฮะ เห็นไหมฮะ มันทำงานตามคำสั่งของเราอะที่เรากดนะครับแผงนี้ไม่เสียนะครับ ต้องไปแก้ไขอุปกรณ์ตัวอื่นนะครับผม ดูสิ ไม่มีเลย หมุนนะครับ คือนี่ทาง มอเตอร์พยายามจะทำงานให้ทำงานนะครับ นี่ปล่อยน้ำลงนะฮะ เดี๋ยวผมต้องลองซักผ้าละโอเคนะครับซ่อมเครื่องซักผ้ามันก็ต้องเช็คดูว่า เครื่องซักผ้ามันจะทำงานปกติไหมนะครับ ซักยัง เวลาอยู่ที่ 47 นาทีนะครับ เลือกโปรแกรมอัตโนมัติ ซักไหม ธรรมดามันต้องซักแล้วครับ แต่นี่มันสะอาดขยับ ขยับ ขยับ นะฮะ มันเกิดข้อบกพร่องตรงนี้นะครับ มันไม่ขยับ ขยับนิดนึงนะครับนะ จะซักละ โปรแกรมสั่งให้ซักแล้วครับ แต่ มอเตอร์ไม่ซัก นะครับ มีดิ้นอย่างเดียวครับ ดิ้นนิ่งๆ แสดงว่ามีอุปกรณ์นะครับที่ มีปัญหาอยู่นะครับ เห็นไหม นี่คือเครื่องซักผ้าที่ทำงานไม่ปกตินะครับ โอ้ เวลา ระดับน้ำเพิ่มนะครับ กดลด แผง control ทำงานปกตินะครับ กดสั่งงานอะไรทำงานได้หมดนะครับ โอเค สรุปเครื่องซักผ้าเครื่องนี้ กดสั่งงานซักแล้วไม่ทำงานนะครับ มาแก้ไขกันนะครับผม เดี๋ยวปิดนะครับ ปิดเครื่องนะครับ ซัมซุงนะครับ เพราะว่า ยี่ห้อนี้มีขายนะครับ ขายเยอะ ขายทั่วโลกด้วยนะฮะ ยี่ห้อนี้ มันก็จะมีบ้างครับ การเสื่อมเสียของอุปกรณ์นะครับ ที่เราใช้งานนะครับ เราก็มาแก้ไขกันครับ ซ่อมแซมเป็นธรรมดานะครับ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ไฟฟ้านะครับ มันไม่มีสมองนะครับ อาศัยชิปนะครับ ชิป control นะครับ สั่งงานนะครับ โอเคนะครับ ปิดนะครับ น้ำค้างถังแบบนี้ครับ ในเมื่อมอเตอร์ไม่ซัก เราก็ต้องเทน้ำทิ้งนะครับ เปิด วิธีเทน้ำทิ้งก็กด spin นะครับ กด spin อยู่ที่เราเลือกว่าจะเอา แกมไหนนะครับ ผมเอา1นะครับ 1พอนะครับ กดสตาร์ท เดี๋ยวจะเทน้ำทิ้งนะฮะ นี่ครับ แสดงว่ามอเตอร์โซลินอยด์เดน้ำทิ้งทำงานนะครับ เห็นไหมฮะ ทำงานนะครับ ที่ไม่ทำงานอยู่อย่างเดียวคือระบบไม่ซักนะครับ แล้วก็มาแก้ไขตรงระบบที่ไม่ซักนะครับ เอาไปวิเคราะห์นะครับสำหรับผมไม่เคยซ่อมนะครับ ต้องวิเคราะห์ก่อน ตอนนี้น้ำทิ้งปุ๊บนะครับ ทิ้งนะครับ เดี๋ยวน้ำทิ้งเลยนะครับ ไม่ซัก ตอนนี้เหลือลดลงมาเหลือ9นะครับ ดูเครื่องจะปั่นไหม ทำท่าจะปั่นนะครับ หลักเวลาเด้งกลับมา10นาทีเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เราต้องแก้ไขแล้วนะฮะ โอเคนะครับ เรารู้อาการแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปแก้ไขนะครับ ผมตอนนี้ เจอหลักฐานแล้วนะครับ เจอหลักฐานแล้วนะครับ เนี่ย หนูกัดสายครับพี่น้อง นี่ครับ เจอต้นเหตุแล้วครับ หนูกัดสาย นี่ครับ กัดจนมิดเลย โอ้โหจะต่อได้ไงไหมเนี่ย ครับ เห็นไหมฮะ นะครับ หนูกัดสาย ก็โชคดีไปนะครับ เพราะว่า รับงานมาซ่อมนะครับ โชคดีสำหรับช่างนะครับ ก็ได้เงินค่าซ่อมเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ กัดสายไป4สีเลยนะครับเนี่ย มีแดง น้ำตาล ชมพูแล้วก็เขียวนะฮะ สี่สีเลย แต่มันกัดจนมิดเลยนะครับ ไม่รู้จะ เชื่อมต่อได้ไหมนะฮะ อยู่ข้างในฮะ เห็นไหม ครับ โชคดีของช่างนะครับ โชคดีช่างของช่าง ไม่ได้แก้ไขเลยครับ เพียงดูแค่นี้ก็รู้แล้วครับ ดูดิ มันแทะ เห็นไหมฮะครับเดี๋ยวผมจะต่อนะครับแล้วก็เทสการใช้งานแล้วก็ส่งงานนะครับ ครับผมนี่คือต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่หนูกัดสายนะครับต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เรามาทำการทดสอบเปิดเครื่องกันนะครับ ตัวนี้เสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้วนะครับเสียบปลั๊กเรียบร้อยนะฮะเห็นไหมเสียบปลั๊กเรียบร้อยปุ๊บ ครับ เปิดเครื่องแล้วครับกด power จะมืดๆหน่อย หันมานะครับกด power นะครับแล้วก็เลือกนะครับ สปริงอย่างเดียวนะครับ1ก็พอนะครับ ตั้งไว้ที่ระดับต่ำแล้วก็กดสตาร์ท นะครับตอนนี้อยู่ที่เลข10นะครับเลข10อันนี้คือปั่นอย่างเดียวนะครับ ปั่นอย่างเดียว ผมเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะฮะชุดนี้ capacitor จะอยู่ในนี้นะครับ capacitor ในกรณีที่เสียโดยธรรมชาติก็คือ น้ำลง จะซักก็ไม่ซักจะปั่นก็ไม่ปั่นคือให้เปลี่ยน capacitor ตรงนี้นะครับ อยู่ในนี้แล้วครับแต่ผมไม่แกะดูขี้เกียจแกะละ ตอนนี้ หนูกัดสายผมก็ต่อนะครับต่อสายให้เรียบร้อยละ ปัดกีเรียบร้อยนะครับ รอ2 นาทีนะครับ2 นาทีก็คือแบบอยู่ในสถานการณ์เรนน้ำทิ้งนะครับ ซ่อมแต่เมื่อคืนแล้วครับนะครับ นี่ครับ ลงมา8แล้วครับตอนนี้ยังไม่ปั่นเลย ปั่นแล้ว เด้งไหมล่ะครับ ปั่นแล้วนะฮะ นี่คือทำงานปกติแล้วนะครับ เห็นไหมหมุนแล้วนะฮะ หมุนแล้วนะครับ ครับ นี่คือทำงานแล้วนะฮะปกติแล้วนะครับ ส่งงานได้เลยนะครับเนี่ย เช็ดถูทำความสะอาดนะครับส่งให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวผมจะลองซักดูนะครับ ซัมซุงนะครับซัมซุง เนี่ย ปั่นแล้วนะฮะ 7 นาทีนะครับ 16 โลครับรุ่นนี้ฮะ16 โล ฮะ ที่มันดังปุ๊บปุ๊บไปคือพื้นไม่เสมอนะครับUE มีอาการแทรกซ้อนนะครับการแทรกซ้อน เดี๋ยวรอแก้ไขต่อไปนะครับ ครับ หน้าเครื่องขึ้นว่ารหัส UE นะครับ นะฮะ UE นี่คือต้องหานะครับหาโค้ดว่าเราจะแก้ไข มันขัดข้องตรงไหนครับ ครับ โอเคนะครับ